ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน 258 นะครับ สาย น้ำตกธนบุรีนะครับกำลังจะ เข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้นะครับ Alsthom นะครับ 4308 ครับ Alsthom 4308 นะครับทำขบวน 258 นะครับ นี่นะครับจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ Alsthom นะครับ 4308 นะครับ ทำขบวนธรรมดาที่ 258 นะครับเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อาคารหลังใหม่ ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับประมาณสัก 70% ได้แล้วครับเหลือจะตกแต่งนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์